นักเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนตัวทอผู้เฒ่ากันนะคะ ก่อนที่จะเขียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนการหมุนหัวตัวอักษรก่อนนะคะการหมุนหัวนะคะ เด็กๆนะคะ หมุนไปด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วลากตรงลงมานะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนตัวทอผู้เฒ่ากันนะคะ เริ่มจากที่เด็กๆต้องหมุนหัวกลมไปข้างหน้านะคะ จากนั้นนะคะ ให้ลากลงมานะคะ เดี๋ยวเราหมุนพร้อมกันค่ะ หมุนไปข้างหน้านะคะ ลากลงมานะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปนะคะ แล้วก็หยักหัวนะคะ เหมือนตัวอะไรคะ เหมือนตัวตอเต่าเลยใช่ไหมคะต่อไปนะคะ ให้ลากลงมาแล้วหมุนไปข้างหน้าเหมือนตัวมอม้านะคะ ลากลงมาแล้วก็ตรงขึ้นไปนะคะ ตัวทอผู้เฒ่าจะมีลักษณะการเขียนเหมือน2ตัวก็คือตัวตอเต่าและตัวมอม้านั่นเองนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆหมุนหัวไปด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วลากลงมานะคะ จากนั้นขึ้นไปข้างบนนะคะ เสร็จแล้วหยักหัวลงมา ขึ้นแล้วก็ลงนะคะ จากนั้นม้วนหัวกลมไปข้างหน้านะคะ เหมือนตัวมอม้าลากลงมาข้างหลังแล้วก็ตรงขึ้นไปนะคะ ตัวทอผู้เฒ่านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันค่ะ ม้วนหัวกลมไปด้านหน้านะคะ ลากลงมา ขึ้นนะคะ ลง หยักหัวแตกเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงลงมาด้านล่าง ข้างล่างเขียนเหมือนตัวมอม้านะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ม้วนหัวกลมลากลงมานะคะ ขึ้นไปด้านบน หยักนะคะ ที่หัวด้านบน ลากตรงลงมา หมุนไปด้านหน้า ลากมาข้างหลังแล้วก็ตรงขึ้นไปนะคะ หมุนหัวกลมลากลงมานะคะ ขึ้นไปด้านหน้า หยักลง ขึ้นแล้วก็ลงนะคะ จากนั้นม้วนหัวไปด้านหน้าเหมือนตัวมอม้านะคะ ลากลงแล้วก็ตรงขึ้นไปนะคะต่อไปนะคะ ตรงนี้ให้เด็กๆเขียนเองนะคะ เราจะเริ่มหมุนหัวที่เส้นบรรทัดเห็นไหมคะ เส้นกลางนะคะ หมุนหัวกลมลากลงมานะคะ เสร็จแล้วไปไหนต่อคะ ตรงขึ้นไปด้านบนใช่ไหมคะ ตรงขึ้นไปด้านบนแล้วก็หยักหัวแตกตรงกลางเหมือนตัวต่อเต่าเห็นไหมคะเสร็จแล้วตรงลงมาค่ะ แล้วหมุนไปด้านหน้าเหมือนตัวมอม้านะคะ แล้วก็ตรงขึ้นไปข้างบนนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะ หมุนหัวกลมที่เส้นบรรทัดกลางนะคะ ลากลงมานะคะ ขึ้นไป หยักหัวลากลงขึ้น แล้วก็ตรงลงมาด้านล่าง ต่อไปหมุนหัวกลมเหมือนตัวมอม้านะคะ ลากมาด้านหลังแล้วก็ตรงขึ้นไปค่ะ ตรงนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ เขียนเองนะคะ พยายามเขียนด้วยตัวของเด็กๆเองนะคะ ลงมาหมุนด้านหน้านะคะ หัวมอม้านะคะ แล้วก็ตรงขึ้นไป ตัวนี้ทอผู้เฒ่านะคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปเป็นการบ้านทบทวนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวหอหีบนะคะเด็กๆดูนะคะ หอหีบเราก็จะม้วนหัวกลมนะคะ เหมือนกับตัวทอผู้เฒ่าที่เราเขียนนะคะ ม้วนไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงลงมานะคะ ทักษะการม้วนไปด้านหน้าและตรงลงมาตัวนี้นะคะ เราจะใช้เขียนในตัวอักษรตัวต่อๆไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ม้วนหัวกลมไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงลงมานะคะ เสร็จแล้วเด็กๆลากขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วหมุนกลมเป็นหัวหอหีบข้างหลังนี้นะคะ เด็กๆหมุนไปข้างหลังนะคะ แล้วหยักกลับเข้ามาข้างหน้า จากนั้นลากตรงลงมานะคะเอาอีกรอบหนึ่งนะคะ ม้วนหัวกลมไปข้างหน้านะคะ ตรงลงมา ลากขึ้นไป แล้วหมุนด้านหลังก่อนนะคะ เด็กๆหมุนมาด้านหลังก่อนนะคะ แล้วกลับเข้าไปหาด้านหน้าแล้วถึงจะตรงลงมานะคะเดี๋ยวเรามาเขียนพร้อมกันค่ะ หมุนหัวกลมนะคะ ตรงลงมา เสร็จแล้วลากเฉียงขึ้นไป หมุนมาด้านหลังก่อนนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ หมุนมาด้านหลังก่อน แล้วถึงจะกลับเข้ามาข้างหน้า เห็นไหมคะ แล้วถึงจะตรงลงมานะคะอีกตัวหนึ่งหมุนกลมไปข้างหน้า ลากลงมานะคะ ลากขึ้นไป หมุนไปด้านไหนก่อนคะ ด้านหลังใช่ไหมคะ ด้านหลัง แล้วก็ตรงลงมานะคะอีกตัวหนึ่งหมุนหัวกลมตรงลงมา ลากไปด้านหลังนะคะ หมุนไปข้างหลังเห็นไหมคะ ลากมาเส้นหลังก่อนนะคะ แล้วก็ตรงลงมานะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาหัดเขียนเองตรงนี้นะคะ ตัวหอหีบเราจะหมุนหัวกลมที่เส้นบรรทัดเข้มข้างบนนะคะหมุนแล้วก็ตรงลงมานะคะ จากนั้นลากขึ้นไปข้างหลังนะคะ หมุนกลับมาด้านหน้าเห็นไหมคะ เราจะลากไปข้างหลังก่อนนะคะ แล้วหมุนกลับมาข้างหน้า แล้วถึงจะตรงลงมาแบบนี้นะคะอีกตัวหนึ่งหมุนหัวกลม ลากลงมา ขึ้นไปนะคะ หมุนกลับมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงลงมานะคะ หมุนหัวกลม ลากลงมา ลากไปด้านหน้านะคะ หมุนไปข้างหน้าเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงลงมานะคะการบ้านทบทวนตัวหอหีบนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้เด็กๆไปทำงานได้ค่ะ